สุดยอดเทคนิคการล้วงที่เล่นกับแอนิเมชันของศัตรู
แล้วครับโอ้โหแล้วไถ่กันก่อน
สุดยอดเทคนิคก่อกวนแย่ง creep ป่าสุดโหด
อันนี้ก็ได้แล้วได้บูไปแล้ว
และยังมีสุดยอดเทคนิคการขึ้นบ้านจบเกมของแต่ละทีมให้ได้รวดเร็วที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้วิเคราะห์จากการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของทีม eArena เจอกับทีม Bacon Time 2ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดมีอะไรบ้างมาดูครับ
เดียนปูเสือรอฟังเลยค่ะ
โดยผมขอเริ่มจากเทคนิคการโจมตีสวนกลับที่เล่นกับแอนิเมชันของศัตรูครับ อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่าฮีโร่ส่วนใหญ่เมื่อทำการใช้สกิลจะหยุดอยู่กับที่ชั่วขณะ ซึ่งเหมาะอย่างมากกับการที่เราจะใช้สกิลใส่สวนกลับแบบนี้ครับ
ร้ายกาจ
โดยยีน่าของทีม eArena ได้สังเกตเห็นว่าวอลไฮกำลังกดโจมตีใช้ stun จากสกิลติดตัว จึงได้อาศัยจังหวะแอนิเมชันโจมตีกด flicker เข้าใส่ศัตรูทันทีแบบนี้ครับ
So beautiful
นอกจากนี้ยังมี Ultimate Skill Charging ของทอยใช้สกิลสวนได้ครับ หรือแม้แต่ Ultimate Skill Charging ของเวเลตก็ใช้สกิลสวนได้หมดนะครับ
อันนี้ดี
ขอบอกเทคนิคการทำลายป้อมขึ้นบ้านยังไงให้ได้เร็วที่สุดครับ ขอเริ่มจาก 1. แนะนำให้เลือกฮีโร่ที่มีความสามารถตีป้อมนอกระยะ เช่นการโจมตีปกติหลังใช้สกิลหนึ่งของเฟนิกซ์อย่างที่ทีม Bacon Time เลือกใช้ นอกจากนี้ยังมีการโจมตีด้วยเลเซอร์จากสกิลหนึ่งของคาเฟนีหรือว่าจะเป็นการโจมตีปกติหลังใช้สกิลหนึ่งของเวเลตก็ใช้ได้หมดนะครับ
มีอะไรอีกไหม
มีครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหลังใช้สกิลหนึ่งเสริมระยะของเทเวนัสตีป้อมนอกระยะได้ครับ การโจมตีปกติหลังใช้สกิล2 buff ตีทะลุของทีริตีป้อมนอกระยะได้ครับ การโจมตีเสริมพลังจากสกิลติดตัวของอีลินตีป้อมนอกระยะได้ครับ การยิงหาฝนธนูจากสกิลติดตัวของยอนตีป้อมนอกระยะได้ครับ ซึ่งรวมถึง ultimate skill ตั้งป้อมของเซกาก็ตีป้อมนอกระยะได้หมดครับ
มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ขอต่อที่ข้อ 2 ครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ไอเทมธนูเสริมระยะ Eclipsing Bow ตีป้อมนอกระยะเหมือนกับที่วอลไฮของทีมฝั่ง Bacon Time ทำก็เป็นวิธีที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ 3. เพื่อนๆสามารถแทงป้อมแทน creep เพื่อรักษา creep ให้ตีป้อมต่อๆไปได้นานขึ้นก็จัดว่าเป็นวิธีที่ดีเลยนะครับ
เฮ้ย อันนี้ดี
4. เพื่อนๆสามารถโซนพื้นที่ดันศัตรูไม่ให้เข้ามาสังหาร creep ได้ครับ โดยเทคนิคนี้จะเห็นได้จากช่วงที่ทีม eArena กำลังได้แชมป์แบบนี้เลยครับ
จบเกมครับแชมเปี้ยนในทัวร์นาเมนต์นี้
สุดยอด
ขอต่อเทคนิคการใช้ flicker ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ อย่างแรกเพื่อนต้องทราบก่อนครับว่าสกิลเคลื่อนที่แบบพุ่งทั่วๆไปสามารถโดนซีซีขัดได้ ไม่ว่าจะเป็นสกิล1พุ่งของทาจิโดนขัดได้ครับ หรือว่าจะเป็นสกิล2พุ่งของซิลก็โดนขัดได้หมดครับ
อันนี้ฉันรู้อยู่แล้ว
แต่ทว่าการเคลื่อนที่ของ flicker จะเป็นรูปแบบพิเศษที่จะเคลื่อนที่จากพื้นที่หนึ่งไปยังอีกพื้นที่หนึ่งทันทีทำให้สามารถหลบสกิลซีซีบางประเภทได้ครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ flicker เสริมระยะสกิลเคลื่อนที่ของฮีโร่ให้ไกลยิ่งขึ้นได้อีกครับ เช่น การใช้สกิลหนึ่งพุ่งพร้อมกับกด flicker ของยีน่าเหมือนที่ SRY ของทีม eArena ทำครับ สุดท้ายนี้ยังสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของสกิลตามการยิงของศัตรูได้อีกนะครับ เช่น การใช้สกิลหนึ่งขั้น2ชาร์จแล้วกด flicker ของยีน่าเหมือนสถานการณ์นี้ก็จัดว่าเป็นเทคนิคที่ไม่เลวเลยนะครับ
สุดยอด
ท้ายที่สุดนี้มาร่วมเชียร์ 5 ทีมไทยทั้ง E Arena Bacon Time Hydra Full Sense และ Talon ลุยศึกการแข่งขัน RoV นานาชาติ AIC 2024 ที่ประเทศเวียดนามวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคมนี้ มาร่วมเชียร์ทีมไทยคว้าแชมป์ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย